สวัสดีครับ108ไอเดียทำกิน108ไอเดียสร้างรายได้นะครับ วันนี้ก็จะมา บอกวิธีแก้ปัญหากรณีเครื่องซักผ้านะครับ ยี่ห้อ Samsung นะครับ Samsung Active Dual Wash นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ฝาบน ครับรุ่นนี้นะครับ รุ่น WA11J5710SG นะครับ ยี่ห้อ Samsung นะครับ กรณีเกิดปัญหา น้ำไม่เข้า เปิดน้ำแล้วน้ำไม่เข้านะครับ น้ำไม่เข้าถังซักนะครับ ก็คือถ้าใช้ได้น้ำจะไหลบริเวณนี้นะครับ ข้างในนะครับ น้ำจะไหลออกมาบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ ทีนี้ ปัญหาคือน้ำไม่ไหลเข้าเพื่อที่จะซักทำการซักล้างได้นะครับ ก็วิธีการนะครับก็คือ มันจะมีอยู่หนึ่งอุปกรณ์นะครับ ตัวหนึ่งตัวคือตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเรียกว่าอะไรนะครับ คือชุดนี้ เป็นชุดที่ เป็นปัญหานะครับ ก็คือมันเสียต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดฝาหลังออกมา เพื่อที่จะทำการเปลี่ยน ตัวนี้นะครับ ทีนี้ ได้ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วทดลอง เปิดใช้งานตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี้ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ถอดนะครับ ครับก็ถอด เหมือนเครื่องซักผ้าทั่วไปนะครับ ก็คือ ดึงปลั๊กไฟออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดน้ำปิดวาล์วน้ำให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ว่าไม่มีไฟแล้วนะครับ ถอดตรงนี้นะครับ ถอดออก ครับ เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ก็คือมันจะประมาณอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้ อันนี้เป็นด้านเข้านะครับ ด้านเข้า น้ำเข้าตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มาออกตรง ไม่แน่ใจว่ารูนี้หรือรูนี้นะครับ ท่อของท่อนี้ ทีนี้ก็ถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยน เอาซื้ออะไหล่ตัวใหม่ใส่เรียบร้อยนะครับ ราคาก็ประมาณ 200 ถึง 300นะครับ ไม่จำไม่ได้นะครับพอดี ซื้อมา ใช้ ครับก็สรุปราคาประมาณ200 ถึง 300 บาทนะครับ ทีนี้เรามาดู หลักการทำงานของตัว วาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้ได้ทำการ ทดลองนะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็คือเอาสาย มาใส่เหมือนเวลาที่เราใส่ใช้งานปกตินะครับ น้ำจะต้องไม่ไหลนะครับนี่ครับน้ำไม่ไหล ตัวใหม่ก็คือไม่ไหลนะครับ ตัวที่พังก็ไม่ไหลเหมือนกันนะครับ คือน้ำจะต้องไม่ไหล น้ำจะไหลก็ต่อเมื่อเราต่อวงจรครบนะครับ แล้วก็ สั่งการทำงานของเครื่องซักผ้าตามขั้นตอนมันก็ จะไหลนะครับ เห็นไหมอันนี้คือ ถ้าทดลองดูอย่างนี้ก็คือไม่ไหลเหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะครับนี่คือสายนะครับ สายนะครับขึ้นไปนี่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดก๊อกอยู่นะครับ ไม่ไหลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเช็คลักษณะนี้ก็จะเช็คไม่ออกนะครับ ว่า ตัววาล์วตัวดังกล่าวนะครับชำรุดหรือใช้ได้นะครับ ก็คือ ไม่มีวิธีการเช็คได้นะครับ มีแต่ว่าต้องซื้อมาเปลี่ยน เท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ได้ทำการ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ทดลองเปิดใช้งานก็ ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ ตอนนี้สรุปก็คือวาล์วตัวนี้นะครับชำรุด ตอนซื้อก็ต้องเอาอะไหล่ไปเทียบนะครับ เพราะว่าก็มีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ เอาอะไหล่ตัวเก่าไปเทียบ ที่ร้านนะครับ ไม่งั้นก็จะเสียเวลาวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็นำมาถอดใส่ก็ไม่ยากไม่ยุ่งยากอะไรมากครับ วิธีการไม่ยากนะ ไม่ยากมาก ก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ